เอา ลุงชื่อว่าไหน
คือ ไป
ลุงชื่อว่าไหน ลุงชื่อว่าจังไหนลุงชื่อว่าไหน
เลยครับนายเนยศรีหาราช
นายเสียงราชอยู่บ้าน
บ้านเลขที่12หมู่7
บ้านไหน
ม่วง
มันม่วงสิ
ครับโดนระบาดได้เลย
ไปที่ไหนมาจากไหนอ่ะมันอีกจังไหนมา
เงิน2,000 บาทนี่ผมเสียค่ายาให้ เขา มานี่
เสียให้ผู้ใด
เสียให้นายอุระ วงอินหรือวงสุวรรณครับ ชื่อเล่นชื่อทุย แต่พ่อเขานี่กับผมนี่ครับพ่อเขาก็คือเป็นพ่อฮักผม ทีนี้ผมว่าถ้าว่า ผมถามว่าเอาเงินนี่2,000ขึ้นมาให้ผม แต่ว่าพอได้เงิน2,000นี่ผมเลยเอาเตาแก๊สปิกนิกน้อยๆมานำครับ แล้วผมมาอยากให้เจ้าหน้าที่แจ้งลงบันทึกประจำวันไว้ว่า ผมบอกของเขามากลัวเขาจะว่าผมลักทรัพย์เขานั่นนะครับ
เอาเดี๋ยวเงินนี่อย่างเงิน
เงิน2,000 บาทนี่คือค่ายาครับ
ยาอย่าง
ยากินนี่แหละครับยาครั้งหนึ่ง โรงพยาบาล
จ่ายเงินค่ายา
ครับ แต่เงินค่ายานี่ผมเอา พ่อของเขาเนี่ยนะครับไปเฝ้าป่วยอยู่โรงพยาบาลเดือนหนึงผมไปรักษาไปเฝ้า ทีนี้
เอาพ่อผู้ใด
มันบอกพ่อ
เอาพ่อ
2,000
พ่อผู้ใด
พ่อของนายทุยนี่นะครับ นายทุยนี่แหละที่ผมเอาเตาแก๊สออกมานี่
พ่อของนายทุยไปเข้าโรงพยาบาล
ครับเข้าโรงพยาบาลแต่เขาพ่อเขาก็เหมือนกับเป็นพ่อผมเลยเป็นพ่อหักผม แต่ผมไปเป็นคนเฝ้าอยู่โรงพยาบาลเดือนหนึ่งเต็มๆเลยโดยที่ว่าผมมาเปลี่ยนมาอย่างมา
เราไปยังไม่ได้เข้าโรงพยาบาล
เพราะว่าแกผ่าตัดครับ ตอนนี้ผมก็เอาแกออกมาไว้อยู่กลางทุ่งนาอยู่เถียงนาเลย
เป็นยังก็ได้เผา
ได้เฝ้าเพราะว่าบ่มีคนดูแลครับ
บ่เป็นยังเราเป็นโรคอย่างก็ได้ผ่าตัด
เป็นมันริดสีดวง ผ่าตัดริดสีดวง
ไปเผาแล้วลูกไปใส่กันนะลูกไปใส่
ลูกแกก็ไปส่งไปมือผ้า ไปส่งไปมือของโรงพยาบาลแล้วก็ ไปอีกมือสองมากก็ไปยืนขอบเตียงคือออกมาเลยจากนั้นบ่เห็นเลยมีแต่ผมไปเฝ้าไปรักษาแกคือผมเป็นคนอื่น คือผมเป็นคนว่าเป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิดติดกันผมสงสารคนแก่ผมก็ไปเฝ้าไป เช็ดไปถูทุกอย่างเลยเหรอครับ ทีนี้ออกจากโรงพยาบาลมาตั้งที่สี่มานี่มาอยู่ที่เถียงนานี่จนถึงวันที่16นี่ เขาก็ยังบ่ออกไปดูแลแกเลย ผมก็เลยถามเรื่องเงินเรื่องทองว่าค่าโรงบอกค่าโรงพยาบาลค่าอย่างต่างๆซื้ออยู่ซื้อกินมันอยู่น้ำผมหมดเลย ผมก็บอกว่าไปช่วยเหลือคุณแม่เขาแล้วว่าหาผมไม่จุดจ้างจุดอย่างผมเลยถามเงิน2,000ค่าหมอค่ายาคืน ค่ารักษาแกนะค่าซื้อที่จริงก็เป็นเงิน5,000คนละครับ แต่ว่าผมคิดเอาแค่2,000 บาท แต่ผมว่าให้นำมาจ่ายผม ถ้าว่าจ่ายนี่ผมเลยไปเอาเตาปิกนิกนี่มา น้ำพ่อเนี่ยเราไปอยู่เถียงนาเนี่ยว่า ผมมาจะว่ามาไว้เป็นหลักฐานผมเลยอยากมาให้เจ้าหน้าที่เราแจ้งลงบันทึกประจำวันให้เป็นหลักฐาน
เดี๋ยวไปเอาของเขามานี่เขารู้บ่นี่
รู้แต่พ่อครับ
เอาห้วยมันบ่แม่นได้ไปนี่
พ่ออยู่เถียงนาหั่นครับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวมันบ่แม่นได้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
พ่ออยู่เถียงนา
มันก็ผิดอะเนาะผิดลักทรัพย์ได้นี่มันบ่ได้เด้มันบ่ลงให้ ลงให้ก็บ่มีผลอิหยังได้นี่ตัวความผิด
โอ้
เอามาแล้วยังนี่
เอามาเลยครับ
ห้วย
นี่ผมก็ใส่ไข่แล้วรถจะใส่มานำนี่
ถังแก๊ส
ถังแก๊สน้อยๆนี่ปิกนิกนะครับ แก๊สสีต้มเขาแก๊สน้อย
ไม่ไปหาเฮ็ดมันบ่แม่นบ่แม่นคุยกันมันเป็น มันคุยกันบ่ได้เลยบ่
มันคุยกันบ่ได้นี่แหละครับเดี๋ยวนี้ คือโทรไปมันก็บ่รับสายบ่รับหยังเลยนะครับ
อยู่ไสลูกเต้าอยู่ไสเบิด
ลูกเต้าเขาก็อยู่บ้านแต่ว่าบ้านเขาอยู่บ้านหนองดู บ้านหนองดูหมู่7ตำบลนาใน
ลูกจักคนนี่
สองคนนั่นแหละครับ และผมก็บอกพ่อว่า ผมเอาเตาแก๊สไปเด้อถ้าเขาอยากได้ก็ แล้วเขาเอาเงิน2,000นี่มาไถ่เอาคืนนะ เขามาไถ่เอาคืนผมบ่เอาดอกเพราะว่าเอาเงิน2,000มาให้ผมแล้วก็เอาเตาแก๊สคืนไป เพราะว่าผมมาถามเจ้าหน้าที่มาแจ้งไว้แบบลักษณะนี้มันสิได้บ่ คือผมป้องกันไว้ว่าเจ้าหน้าที่เขาหาว่าผมลักทรัพย์ของเขามานะครับ
ลูกเมียเรามีบ่ลูกมานี่
เมียก็มีลูกก็มี
เมียไปไส
เมียก็อยู่เฮือนนั่นแหละครับอยู่บ้าน
บ่ว่าเอาเมียบ่รับผิดชอบบ่เมียเรา
เมียแกก็บ่รู้อีโน่อีเหน่หยังเลย
บ่รู้อีหยังแม่นบ่ได้เข้าไปเบิ่งกันบ่
ก็เลยบ่เข้าไปแต่มื้อเซ็นผ่าตัดให้แกนั่นแหละครับ ก็ไปอีกเทื่อที่สองก็ไป ขอค่าเสียหวานเสียยา นั่นโรงพยาบาลนั่นแล้วก็แกก็บ่มาอีกเลย ไปหน้าสองเทื่อครับ ไปหน้าหาตาสองเทื่อครับ เขาไปนะคาเคียงบ่ออกมาหาเลย เพราะว่าผมรู้สึกเป็นไปได้บ่เพราะว่าเขาอยากได้ผมก็ส่งคืนให้นะคือผมบ่เอาดอก แต่ว่าผมอยากได้เงิน2,000ผมคืน
มามื้อนี้ สองเที่ยวพอดีครับเที่ยวที่สอง
แต่ว่าพ่อก็อยู่เถียงนาหั่นแหละพ่อก็เป็นหลักฐานให้ผมได้อยู่ แล้วว่าเอาไปเขาไปเขามีเงินแต่เขาไปให้เอามาคืนเราบอกผมนะ พ่อก็ป่วยอยู่เดี๋ยวนี้ ย่างซักไม้กระเท้าอยู่เถียงนา จะเจาะจะเจาะอยู่ ผมก็บ่อยากหนีจากแกมาหรอก แต่ผมคนที่นอนหมอนมุ้งผมมาเมื่อแล้วมาบ้านผมนะ มาบ้านม่วง ผมก็ไปนอนเฝ้าแกอยู่พุ้นแหละครับ อยู่โรงพยาบาลกับผมนี่แหละ ไปนอนเฝ้า คือคนไปนำกัน กินนำกัน อยู่นำกัน ฮักแพงกัน ผมก็เลยปะคนเฒ่าบ่ได้ ก็บอกสงสาร แต่ลูกเขาหั้นลูกติดเมีย ที่แกไปเลี้ยงเขานะ
อ๋อ เป็นลูกติดเมีย บ่แม่นลูกเจ้าของ
ครับ บ่แม่นลูกเจ้าของ ลูกติดเมีย
ลูกเจ้าของบ่มี
ลูกเจ้าของบ่มี เขาเลยบ่อยากสนใจ
มันก็แม่นแหละแหม
มันหมดเงินหมดทองแล้วล่ะ เขาบ่อยากดูแล
โอ้ย แม่นแหละแหม
เงินเขา เงินแกหามา เงิน 50,000 60,000 เอาให้ลูกกับเมีย พอแต่แกเข้าโรงพยาบาลปั๊บ เงินบ่มีเลย หายเลย ผมเลยได้ถามหาเงินว่าเอาเงินมาซื้อกินแน่ ผมเข้าโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาล เขาก็ว่าบ่มีเงิน แล้วเขาก็หาว่าผมนี่ไปจุ้นจ้านในครอบครัวต่างๆ เขา ทั้งที่ว่าผมดูแลเต็มที่เลย เคยไปนำกัน กินนำกัน เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ผมซ่อยตลอดเลย ระยะ 14 ปีมานี่ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนผมก็ซ่อยแกตลอดเลย โดยที่ว่าผมบ่ได้เงินทอง บ่ได้หยัง บ่เรียกร้องหยังสักสิ่งสักอย่างเลย ผมก็ทุกวิถีทางกับแก แต่พอเอาเงินให้ลูกให้เมียปุ๊บ จักเอาไปใสเงิน 4-5 หมื่น ไปอยู่ในโรงหมด หรือว่าไปหยัง
เออ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ มันบ่ นี่คือข้อเสียของการบ่มีลูก สังคมมันจะเป็นแบบนี้ล่ะ
ผมก็สงสารนะ ผมบ่อยากปล่อยแกไว้อยู่คนเดียว แต่ผมมีมาแบบนี้ จักแกสิอยู่กินแบบใด นอนแบบใด จักไผสินึ่งข้าวเป่าไฟให้แกกิน แบบนี้ผมก็คิด แกก็ให้ ผมหนีจากมาเนี่ย
การบ่มีลูกมีเต้ามันก็ยากเหมือนกัน ลูกเจ้าของ
ครับ ไม่รู้ โอ้ย ลำบาก สงสารแก คนเฒ่าๆ คน
จักปีละ
80 ปีแล้วครับ
ก็เบิด มันก็เริ่ม มันสิเริ่ม เริ่มหยังอะ
เข้าห้องไอซียู
บ้านอีสานเนี่ยว่ามันเริ่มมันห่วงแล้วเนาะ
นะครับ
อากาศมันจะเริ่มร่วงแล้ว
ผมว่าตายก็อยู่ห้องไอซียูน่ะ แกก็บ่ตาย ฟื้นขึ้นมา ลุกกินข้าวกินน้ำย่าง ผมจะไปแจ้งมูลนิธิ ไอ้มูลนิธิสัตตนครพนมนั่นนะครับ ไปแจ้งมูลนิธิไว้เลย ผมว่าถ้าเกิดเป็นหยังมา
จองแล้ว
ให้เขาจัดการเลย เขาก็ว่าจัดการเลย ทั้งคนเข้าสงเคราะห์ครอบครัวจัดการหมดทั้งโรงพยาบาล แต่ว่าแกตายในโรงพยาบาล ปานนั้น ผมเดินเรื่องไป แต่ว่าเป็นไปได้บ่ เอาของเขามาในนี่ ผมก็นั่นเลย ไปเพิ่นก็ผ่านเลย ผมมาเลยเนาะ ป้องกันไว้ ถ้าเขามาเอาก็ผมเอาให้เลย ผมบ่เอาไว้ คือผมบ่เอาไว้ ว่าเขาเอาเงินมาให้ผม 2,000 แล้วเขาเอาไปเลย
ว่าจั่งใดมันเส้นคือบอก
มัน
โทรหาเขาได้บ่นี่
แล้ว
โทรหาเขาได้บ่
โทรเข้าไปแล้วเขาบ่รับสายเลย
เอา ลองคุยดู
เครื่องเลย
ลองคุยดู
หมายเลขโทรนั่น โทรศัพท์ผมบ่ได้เอามาเลยครับ
หือ
โทรศัพท์ผมบ่ได้เอามานำเลย
เอิ้นมาคุยกันนี่นะ เนี่ย
โทรได้เลย เขาโทร ไม่โทรหาแล้ว เขาบ่รับสาย บ่รับหยังเลย เขาปิดเครื่องไปเลยแบบนี้ แม่หั้นก็ซักไม้กันเท่าหลังค่อมแหละ หน้าหมู่ขี้ดินไปแล้วผู้แม่ ยายน่ะ
เอาเดี๋ยว
ไปไสก็บ่ได้
เบอร์ใด
เดี๋ยวครับ ผมจะเอาไว้โทรศัพท์มาใช้เลยครับ